คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คราวที่แล้วค่ะเราคุยกันไว้นะคะว่าภาวะ Burnout ค่ะ เริ่มต้นจัดการค่ะกับการยืดเหยียดร่างกายก่อน หรือทำอย่างไรให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้นมาได้ค่ะ ปล่อยความเครียดออก เอาของเสียออกนะคะ ให้เรามีเหงื่อมากขึ้น ให้ร่างกายของเรานะคะ รู้สึกเบาตัวลงได้ค่ะ และเราจะเริ่มรู้สึกว่า อ่า ความหนักความเหนื่อยความล้าสลัดออกได้แล้ว ใน อี พี นี้ค่ะ มาชวนคุยกันต่อนะคะว่าสิ่งที่เราสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ทำอะไรได้อีกนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ กับการจัดการกับเรื่องของกายภาพค่ะ หรือว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวค่ะ ลองจัดโต๊ะทำงานใหม่ค่ะ ลองที่จะหาอะไรก็ตามที่สร้างความสดชื่นให้อยู่ในสภาพแวดล้อมของเราที่เราสามารถสร้างได้นะคะ แล้วอาจจะปรับเปลี่ยนระบบงานไม่ได้ แต่โต๊ะทำงานของเราเราทำให้ดีขึ้นได้นะคะ ปรับมุมจัดนะคะ เรียกว่าจัดที่จัดทางจัดระเบียบ เอกสารไหนใช้ไม่ใช้ การหาปากกาที่เรารู้สึกว่าเขียนลื่นนะคะ มีขวดน้ำหรือแก้วน้ำที่เราชอบค่ะ อุปกรณ์การประกอบการทำงานเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกคล่องได้มากขึ้นนะคะ ความคล่องตรงนี้อาจจะทำให้เราเพลินได้ดีขึ้นกับการทำงาน อย่างที่สองค่ะ ลองดูนะคะ ลดการใช้เครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารหรือโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็ตามที่เป็นดิจิทัล ที่พูดแบบนี้เป็นเพราะว่าบางครั้งค่ะ คนเรามนุษย์ทำงานนะคะ หรือว่ายิ่งเป็นคนทำงานออฟฟิศค่ะ พอเราอยู่หน้าจอนานเราก็เหนื่อยแล้ว แล้วเราใช้วิธีการพักก็คือนั่ง แล้วก็ยังอยู่หน้าจออยู่อีก มันทำให้เราขาดการติดต่อสัมพันธ์กับตัวของเราเองค่ะ เพราะขณะทำงานค่ะ เราอยู่กับงาน ขณะที่เราพักเราอยู่กับออนไลน์ ก็คือการอยู่ในเครือข่ายทางสังคมหรือว่าการดูช้อปปิ้งออนไลน์อะไรต่างๆ ทำให้เราขาดการกลับมาอยู่กับตัวเอง ดังนี้แล้วก็จะทำให้เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าร่างกายเราเหนื่อยอ่อน หรือต้องการการพักหรือไม่นะคะ เพราะว่าความคิดของเราไม่มีโอกาสสัมผัส ไม่สามารถมีสติมารับรู้กับร่างกายเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราลดดิจิทัลมากขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มกลับมาสัมผัสกับร่างกาย คือเริ่มให้ได้ใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆบ้าง นอกจากในเรื่องของตาที่จ้องคอมพิวเตอร์นะคะ มาใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆ การจับ การทำกิจกรรม การได้ใช้ร่างกายของเรานะคะ หรือการเข้าไป มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย มันจะทำให้เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ได้คุยกับผู้คนบ้าง บางครั้งคนที่นั่งอยู่หน้าคอมอย่างเดียว ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้คนเหมือนกับตัดขาดปฏิสัมพันธ์กับผู้คนไปแล้วนะคะ แล้วก็เบื่อที่จะคุยกับคน เพราะฉะนั้นลองหาคนที่วางใจนะคะ ลดดิจิทัลลง หาผู้คนมากขึ้น หากิจกรรมอื่นที่ทำได้มากขึ้น อันนี้จะช่วยได้ ข้อที่สามนะคะ ถ้าบอกว่าเวลายังไม่มีพอเลยที่จะไปเอิ้นเอ่ยกับใครหรือการพูดคุยกับใคร ดังนั้นแล้วค่ะ เราอาจจะใช้การนั่งนะคะ เพื่อพักเบาๆ อยู่กับความรู้สึกตัวเอง อยู่กับลมหายใจ อย่างช้าๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออกช้าๆ เพื่อให้ร่างกายผ่อนคลาย หลับตาลง มีเวลาหลับตา แล้วนึกภาพค่ะ ที่เรารู้สึกดี ภาพที่ทำให้เรามีความสุข ถ้าดีกว่านั้นอาจจะเปิดเพลงนะคะ อาจจะใช้หูฟัง อ่ะ ดิจิทัลตรงนี้นำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้เป็นประโยชน์ทางด้านสายตาละ แต่เป็นประโยชน์ด้านของการฟัง เปิดเพลงค่ะ เพื่อให้สมองซีกขวาได้ทำงานนะคะ แล้วก็ร่างกายได้ผ่อนคลาย ผ่านทั้งเสียงเพลงบรรเลงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ฟังแบบนี้จะสดชื่นขึ้นในเวลาที่จำกัด ห้านาที สิบนาที ช่วงของการพัก เราจะมีเวลาที่อยู่กับตัวเอง อยู่กับร่างกาย อยู่กับความรู้สึก โดยที่เราจะผ่อนคลายได้ เพื่อให้แรงพลังนั้นฟื้นกลับมาและทำงานต่อได้ อย่างที่สี่นะคะ ถามตัวเองค่ะว่าระบบของการจัดสรรเวลาของเราหรือการบริหารเวลาของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้าง บางครั้งเนี่ยอาการเบิร์นเอาท์ของเราทั้งหมดเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถจัดระเบียบชีวิตของเราได้ ไม่สามารถจัดระเบียบการทำงานได้ เราอาจจะต้องมาดูว่าการบริหารเวลาของเรานั้น เราบริหารเวลาได้ดีหรือไม่ บางคนจะเป็น มิสเตอร์ Yes มิสซิส Yes หรือ Miss Yes ไปหมดทุกอย่าง ได้ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปช่วยค่ะ จนทุกๆอย่างมารุมมาตุ้มมาที่ตัวเราหมด จนเรารู้สึกว่าอะไร เรารับผิดชอบไปหมดเลย ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าที่จะมอบหมายงานให้คนอื่นทำ เพราะฉะนั้นจัดการเวลาดีๆค่ะว่างานอะไรที่เป็นเรื่องเร่งด่วนสำคัญ งานอะไรที่พอมอบหมายให้กับคนอื่นได้ งานอะไรนะคะ ที่ควรทำก่อน ทำหลัง และช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดกับงานที่ยากที่สุด ควรจะทำในช่วงไหน ถ้าเราจัดระเบียบตรงนี้ได้ บางครั้งมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าร่างกายที่ล้าอยู่แล้ว แล้วยังจัดระเบียบไม่ดีอีก มันก็ยิ่งทำให้เราไม่อยากทำ ไม่อยากยุ่ง และแบบนี้จะสร้างให้เกิดพฤติกรรมของการผัดวันประกันพรุ่งมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะนั้นอย่างที่ห้า เราควรกลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ทบทวนว่าณวันนี้จุดของการทำงานที่เราบ่นว่าเรา burnout แล้วรู้สึกแย่ จริงๆแล้วค่ะ มันเป็นการ burnout จากการที่เราบริหารจัดการตัวเองไม่ดีพอ หรือจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเรานั้นมีความหนักอึ้งจากหน้าที่ความรับผิดชอบจริงๆ มันเกินศักยภาพมันเกิน limit ของเราแล้ว คนบางคนบ่นว่าตัวเอง burnout ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไร หรือการจัดสรรเวลาของเขาไม่มีประสิทธิภาพมากพอ เลยทำให้รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันเทมาที่ตัวเองหมด ในขณะที่คนบางคนค่ะมีการจัดการทุกอย่างดีละ แต่มันเยอะเกินไปจริงๆ จนสร้างภาวะ burnout เขาเองจะต้องมีการกลับมาทวนตัวอีกครั้งหนึ่งว่าแค่ไหนเรียกว่าสมดุล งานบางอย่างปฏิเสธได้ไหม คุยกับหัวหน้างานได้ไหม หาคนมาช่วยทำได้ไหม ลดปริมาณงานลงได้อย่างไร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่ให้ได้ผลสำเร็จที่มากขึ้น หรือเท่าเดิม แต่ลักษณะของการทำงานทำน้อยแต่ได้มาก ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เราเริ่มจัดสรรตัวเองได้ดี เราเริ่มทวนตัวเองได้มากขึ้น ก็สามารถที่จะรู้ว่าจุดไหนที่เราจะต้องแก้ไข ถ้าไม่รู้จริงๆค่ะ อย่างที่หกเลย ลองถามคนใกล้ชิด ลองถามคนสนิท ลองถามเพื่อนร่วมงาน ให้เขาเริ่มสะท้อนให้เราฟังค่ะว่า ณ ตอนนี้ดูว่าเราเปลี่ยนไปอย่างไร และมีจุดไหนที่เรียกว่าเป็นจุดอ่อนของเราที่เราควรจะแก้บ้าง กัลยาณมิตรที่ดีค่ะ จะให้คำแนะนำ จะให้มุมมองที่ดีกับเราเพื่อให้เรามาปรับเปลี่ยนตัวเองได้ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราจะรู้ข้อมูลของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ฟื้นคืนกลับพลังของตัวเอง ให้สามารถจัดการตัวเองขึ้นไปได้ใหม่ค่ะ ลองดูนะคะวิธีการต่างๆเหล่านี้จะช่วยประคอง จะช่วยให้เราออกจากภาวะ Burnout ค่ะ และทำให้ชีวิตของเรากลับมามีไฟนะคะ จากไฟที่มอดไปแล้ว ก็จะเริ่มที่จะจุดประกายขึ้นมาได้นะคะ พัดโบกสักนิดหนึ่ง เพื่อให้ประกายไฟมันติด และเมื่อไหร่ก็ตามที่ประกายไฟเริ่มคุกรุ่นได้มากขึ้นค่ะ มันจะกลับมาลุกโชนได้อย่างดี ถ้าไม่ไหวจริงๆ แล้วจะต้องจบจากที่หนึ่งเพื่อไปเปิดพื้นที่ใหม่ค่ะ อันนั้นอาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ของการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต แต่ไม่อยากให้คำนั้นเป็นคำตอบแรกว่ามีอะไรก็ลาออก ลองจัดการตัวเองให้เต็มที่ตรงนี้นะคะ แล้วสร้างพลังของภาวะของการมีไฟกลับขึ้นมาได้อีกครั้งค่ะ ทั้งหมด หก ข้อนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ และลองดูว่าถ้าเราได้เริ่มข้อไหนไปก่อน จะช่วยทำให้ภาวะ Burnout ของเราค่ะ ที่มีระดับความเข้มอยู่นั้น จางลงไปได้อย่างไรนะคะ และถ้ามีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ หรือบอกเรื่องราวกันได้ค่ะ ว่าเรามีการปรับเปลี่ยนตัวเองได้อย่างไรค่ะ ติดตามต่อไปใน อี พี หน้านะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรค่ะ อี พี นี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ